ความอยู่บ้าน
อ้าวไม่เอาไปซื้อของ
อันดับแรกมา
เดี๋ยว
ดูทำดิ ดูเจมส์ทำดิ
จะกินอีกไงขอดีๆดิ
เออดูทำดิ ดูทำดิ
ขอดีๆขอไม่ใช่ควายอย่างนั้น
เห็นไหมคว้าเลย
ขอก่อน
นี่ลุกขึ้นแล้วไหมลุกขึ้นแล้ว
เห็นไหม มันขึ้นแล้ว
ไม่ได้นะเจมส์
รอแป๊บรอแป๊บใจเย็นๆใจเย็น
<laughs>
ๆยืนนิดเดียวเย็น
เจมส์ครับ เจมส์ครับบ๊ายบาย
อ่ะกำลังกินเลย มือนะไม่ต้อง
มือไม่ต้องคว้าสิครับ มือหนูไม่ต้องคว้าครับ
มือไม่ต้องเราจะป้อนให้ ไม่ป้อนให้
<laughs>
ตายแล้ว
มือคว้ามือไว้
มันไม่ยอมแล้วจะป้อนจะถือเอง ทำดิทำดิ ทำดิไหม
เหลือเหลือ
มายางมาแล้วโดนตีแน่
ยากันยามา
มองมองมอง
ดูดิดูดิดูดิ
มองเอิ้งเป็ดเด็กเลยนอนลงไป
เห็นไหมเห็นไหม
น่ะ เอามือไม่ต้องจับมานี่นี่กินเดี๋ยวเอาป้อนเดี๋ยวอ่ะ